ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุกูสุคนนะครับเข้าสู่ช่องสัจจะนำโชคนะครับผมช่องที่มีแต่โชคแต่ลาภแต่ความร่ำความรวยนะครับผมก่อนอื่นผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมเนาะทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะขอบคุณจากใจจริงของสัจจะนำโชคนะครับผมที่กดให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมเนาะสู้มาด้วยกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปหาเลขวิ่งล่างนะครับผมให้กันไปเลยนะครับผมเนาะ แต่ต้นงวดไปเลยนะครับเลขวิ่งล่างนะครับผมหาเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับแม่นๆนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคำนวณล่วงหน้าคาดคะเนคาดเดาล่วงหน้านะครับ เอฟ ซี เด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ครับนี่นะครับ งวดที่แล้วมานะครับผม ให้ วิ่งเก้ารองหนึ่งนะครับเลขออกเก้าหนึ่งเต็มๆเลยนะครับผมงวดนี้ก็จะมาเฮ็ดเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าสูตรใดที่ เกิน โอกาสเลขวิ่งมาสูงนะครับผม เลขของผมนี่นะครับผมช่องผมไม่มีเลขดับนะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับผมเนาะบ่มีเลขดับนะครับผมมีแต่เลขที่จะออกเท่านั้นนะครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาให้ดีนะครับเด้อ ผมจะมาเฮ็ดพร้อมวิธีการ หาเลขวิ่งนะครับผมเนาะว่าผมเอามาจากไสมีที่ไปที่มานะครับผม ให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับผมเนาะไต่ตองให้ดีก่อนจะลงทุนนะครับผม อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับผมนี่คืองวดนี้นะครับสิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่งล่างนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี เด้อผม เขียนให้ เอฟ ซี ถนัดแล้วผมจะเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผมเนาะจะได้เห็นวิธีการเหตุการณ์คำนวณนะครับผม นี่นะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้า หกเจ็ดแปด สอง แปดสามศูนย์ เจ็ดแปดเก้า นี่นะครับมีแค่นี้นะครับผมเนาะเจ็ดแปดเก้านะครับผม เจ็ดแปดเก้า หกเจ็ด สามสี่ห้า ห้าเจ็ด แปด สามสี่ห้า ห้าเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับผม นี่นะครับผมบานี้ เขาจะได้รู้แล้วนะครับว่า เลขตัวใดเป็นตัวใดนะครับผม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับอันนี้คือตัวเลขหลักเราตั้งไว้นะครับผมเนาะ บานี้เขาก็จะมาหาค่าว่า เลขตัวใด นะครับที่จะมา คือคัดแบบไต่ตองนั่งเห็ดแล้วนะครับผมเนาะ ว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับจังมานำเสนอในช่องนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมจงพิจารณาให้ดีก่อนจะลงทุนนะครับผม ท่านมักท่านก็จังเอานะครับผมท่านบ่มักท่านก็จังพิจารณาอีกเทีนึงนะครับเนาะหาตัวมาใส่นะครับผม ครับนี่นะครับผมเนาะอันนี้เลข อันนี้คือผมเฮ็ดไปแล้วนะครับผมจะมาคัดลงให้ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งซื้อๆนะครับผมเนาะอันนี้คือหนึ่งบ่มีนะครับผมเท่ากับศูนย์ อันนี้หนึ่ง นะครับ เท่ากับสาม กับสอง สาม สอง สี่ ห้า สามสอง อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งบ่มีเท่ากับศูนย์นะครับผมเนาะสองมีหนึ่ง สองมีหนึ่งนะครับสามมี หนึ่ง สองสามนะครับผม สี่มีสองนะครับผมสี่มีสองก็คือ หนึ่งสอง ห้ามีสามห้ามีหนึ่ง สองสาม หกมีสองนะครับหกมีหนึ่ง สองนะครับผมเจ็ด มีสี่ หนึ่งสองสามสี่ เป็นบ่ครับเจ็ดมีสี่บ่ ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า ผมเบิ่งผิดบ่ครับ ห้าเจ็ดแปด อืม เจ็ดมีห้านะครับผมโทษทีนะครับที่ผมก็ไล่ผิดนะครับผม เจ็ดมีห้านะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าเออครับถึงแล้วบาทนี้นะครับแปดมี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเอาแปดมีหก ไล่ผิด แปดมีหกนะครับ เก้า หนึ่งสอง เก้ามีสามถึงแล้วนะครับผม ศูนย์ ศูนย์มี หนึ่ง สอง ศูนย์มีสองถึกเอาหา หามาแต่ใส่เนาะครับ เอฟ ซี ตัวนี้เด้อผมไล่ใหม่กันนะครับเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่อ๋อหามีสี่ นี่หามีสี่ นะครับผม นี่นะครับ นะครับ เอฟ ซี เนาะนี่ เดี๋ยว เอาออกกันก็ได้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยว นี่นะครับ หาเลขวิ่งล่างนะครับผม นี่นะครับ เราจะหาแต้มที่หลายที่สุดนะครับผม หนึ่ง สองก็ได้หนึ่งสามก็ได้สาม สองเอ่อสี่ได้สองห้าได้สี่ หกได้สอง เจ็ด ได้ห้าแปดได้หก นี่นะครับ เก้าได้สาม ศูนย์ได้สองนี่นะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างนะครับผม นี่นะครับแปดนะครับผม ผู้ใดบ่มักแปดนะครับเจ็ดก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่าตัวที่มาที่สุดคือแปดนะครับ สิบ่มาน้ำกันบ่ครับ เอฟ ซี บานนี่ คือเปลี่ยนลักษณะแนวนี้ คืองวดเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับแต้มที่อยู่ซ้ำนี้นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับผม งวดนี้นะครับผม ฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดล่างนะครับ ฟันแปดล่างตัวเดียวนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวนะครับผมจะเห็ดวิ่งให้นะครับผม สิบหกกย สองห้าหกหก ก็จังบ่ชัดแต่ละครับ เอฟ ซี ต้องผมเฮ็ดให้ใหม่นะครับเนาะ จังเป็นบ่ชัดแท้ ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวผมเฮ็ดอันนี้ให้ นี่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะครับผมอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ เอฟ ซี เด้อนี่นะครับอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับหนึ่งกันยานะครับผม วันนี้ได้วิ่งเก้าล่องหนึ่งออกเก้าหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับผมวิ่งแปดนะครับผมวิ่งแปดตัวเดียวนะครับผมฟันที่แปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม วิ่งแปดล่องเจ็ดนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านมีความรู้สึกว่าหรือท่านมีสูตรใดว่าที่บ่มักแปดนะครับผมเจ็ดก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่า ด้วยความหวังดีนะครับเนาะถ้าท่านบ่มักแปดเจ็ดก็คือให้ตรงให้ให้ติดอยู่ในนี้นะครับผม ผมพิจารณาได้ได้แล้วนะครับว่ารับรองสูตรบ่หลุดแน่นอนนะครับผม ยิ่งออกอยู่กองฉลาก เปอร์เซ็นต์มา เกือบเต็มร้อยเลยนะครับผมผมนั่งคิดแล้วนะครับวิเคราะห์แล้วแต่ละสูตรนะครับผม รับรองสูตรไม่หลุดพร้อมกันแน่นอนนะครับผมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม นะครับผมวิ่งล่างนะครับผม วิ่งล่างแปด ตัวเดียวนะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับผม วิ่งล่างแปดตัวเดียวนะครับผมสูตรนี้นะครับ ทั้งเบิร์ดเก้าสูตรนี่ไต่ต่องมาอย่างดีนะครับผมรับรอง เปอร์เซ็นต์มาแน่นอนไม่หลุดแน่นอนนะครับผม ฟัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจอยู่ นะครับผมเพราะว่าสูตรตรงกันหลายขนาดนี้ โอกาสหลุดแต่ละสูตรนะครับผม คำนวณไปคนละทิศคนละทางแต่มาบรรจบอยู่เลขตัวเดียวกัน คือโอกาสแบบนี้ น้อยนะครับผม หาว่าถือได้ว่าประมาณเกือบหกเจ็ดงวดจังสิได้มาเจอแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับผมเหมือน เหมือนนี่นะครับผมนี่เหมือนนี่นะครับ นี่นะครับเขาก็เลยฟันได้เต็ม เม็ดเต็มหน่วย เลขก็เลยเข่าเก่าหนึ่งนะครับผมนี่ เป็นอย่างเครื่องมาย้ำรู้แท้อยากให้ เอฟ ซี ได้สุกุสุคนนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ถ้าจะจัด ก็ขอให้ ไปกลับน้ำในเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะ คอมเมนต์มาว่ามิตรไปซื้อบ่กลับนะครับผม เพราะว่าสูตรที่ผมเฮ็ดขึ้นมาเราไม่รู้ว่าจะมาสิบหรือหน่วยผมบอกการันตีนะครับผมแต่ว่ามาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าสิเป็นสิบเป็นหน่วยเนาะเฮาคำนวณล่วงหน้านะครับผมเนาะให้ เอฟ ซี เข้าใจนะครับผมและท่านจะนำไปใส่ถูกวิธีนะครับผม ผมจะให้บ่หลายตัวนะครับผมเนาะ ให้บนล่างนะครับผมอย่างละสี่คู่ ฮอดมือสรุปจะเหลืออย่างละสองคู่มาให้เห็นแน่นอนนะครับผม งวดนี้เลขบนผมค่อนข้างมั่นใจเต็มร้อยนะครับต้องมาเพราะว่างวดเมื่อกี้หลุดงวดนี้ต้องเขา นะครับผมงวดที่แล้วเลขล่างหลุด งวดนี้ก็เลยมาเขานะครับผมผมต้องเฮ็ดให้เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมด้วยสัตย์จริงนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเนาะ ที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับผมจงโชคดีจงร่ำร่ำรวยๆสุกูสุคนนะครับผม ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเลยนะครับเด้อนะครับผมเนาะเขาก็จะได้เดินไปพร้อมๆกันนะครับผมสัจจะนำโชคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม